วันนี้ที่อาคารสำนักงานมูลนิธิพระดาบส โรงเรียนพระดาบส จังหวัดสมุทรปราการ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิพระดาบส เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันจัดตั้งมูลนิธิพระดาบสครบ 35 ปีได้มีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบส พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในฐานะกรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเข้าร่วมพิธีทั้งนี้เมื่อปี 2518 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการพระดาบสขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาขาดแคลนทุนทรัพย์และมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงในการศึกษาวิชาชีพเพื่อนำความรู้ไปประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ต่อไป ต่อมาโครงการพระดาบสได้พัฒนาเป็นโรงเรียนพระดาบสโดยในปี 2533 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิพระดาบสเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงานมูลนิธิพระดาบส โรงเรียนพระดาบส โรงเรียนลูกพระดาบส และโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงตำแหน่งประธานกรรมการกิตติมศักดิ์และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการกิตติมศักดิ์ ทั้งนี้โรงเรียนพระดาบสเปิดการเรียนการสอน 9 หลักสูตร 1 ปี ประกอบด้วย หลักสูตรช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ การเกษตรพอเพียง ช่างซ่อมบำรุง เคหบริบาล ช่างไม้เครื่องเรือน ช่างเชื่อม และช่างก่อสร้าง ส่วนโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ เปิดการเรียนการสอน 5 หลักสูตร 1 ปีประกอบด้วย หลักสูตรช่างซ่อมบำรุงรักษารถยนต์และเครื่องจักรกลทางการเกษตร ช่างซ่อมบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ ช่างเชื่อม ช่างไฟฟ้า และช่างสีรถยนต์